สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวนะครับเนาะและผู้อยู่ต่างประเทศทุกผู้ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทครัวพาเลาะนะครับเนาะ มื้อนี้ก็โอ้แดดร้อนพี่น้องเอ้ยอากาศมันอบอ้าว พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งกันนี่แหละครับ
ฝนตก
กิน ตำบักกล้วยครับ เตรียม นี่แหละครับเนี่ย ตำหมักกล้วยกล้วยปลากันนะครับ มาตำบักกล้วยชุมกัน
จะว่าตาย
นี่แหละครับเพิ่นซอยเวลาก็แช่น้ำไว้นะครับบาดนี้แช่น้ำไว้ให้ยางมันออกเนาะ แช่น้ำให้ยางออกแล้วโอ้เนื้อใส่ก็ได้ ซอยมะเขือคืนแล้วใส่น้ำกันเบิดดีนะครับนี่ เกลือคืน เกลือคืน แล้วก็
บ่ได้นั่งได้นอนซะอยู่แล้วยังแหงว่ะ
ตำกล้วย ซอยมะกล้วยครับ พูดละมะกล้วยเขาเป็นเครือผมเด้ครับนี่ตำสองเครืออะไรยังบ่เหมือนอยู่พุ่น
โอ้แล้วเคยไง
เอา พูดละครับบัดยามตำจะค่อยมาเบิ่งกันใหม่เนาะครับเนาะอ่า
เคยไง
พร้อมแล้วครับไปไปเบิ่งกันครับบัดนี้ เอาครับบัดนี้ได้เวลาเฮาก็มากินกันแล้วครับบัดนี้ หามามากินน้ำกันบัดนี้รวมกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาเด้อกินตำกล้วยน้ำกันพี่น้องเอ้ย แซ่บๆน้ำกันเอา ค่อยขึ้นเจ้าลงล่ะครับ กินหลายคนได้ครับมันจะค่อยแซ่บอันนี้บักกล้วย ตำกล้วยตำลำคาแล้วยามฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งสวดจานบักใหญ่เลยพี่น้องดู อ่า อ่ากินน้ำกัน อู้คักคักคัก กินไปกินมาพากันขึ้นได้เลยบัดนี้ บ่มีผักกินกับว่าซั่นได้ลืมว่าซั่นน่ะเพิ่นว่า ต้องเลยไปหา ผักมากินกับได้บัดนี้ครับ ผักกินกับตำกล้วยก็คือ ยอดบักนาวแหละครับ ยอดบักนาวโอ้แต่ว่าก็บักเขือคืนนี่คันเฮามากินธรรมดามันสิคืนเด้ครับ แต่ว่าเอามาใส่ตำกล้วยบ่คืนแหม มันนี่กันเนาะครับเนาะ มันดูดกันบ่
ฮะครับกินกันบัดนี้ เนี่ย
อ่าได้มาแล้วครับ
กินกับอันนี้แล้วจะค่อยเข้ากันครับเนี่ยใบมะนาวครับ
ยอดมะนาวอ่อน
ใบมะนาว
กินกับตำกล้วยเข้ากันเพราะปัญญาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา
อีหยังยายจะนี่หลานจะว่าอีหยัง
ผู้ใหญ่
หลานดุก ฟังบ่เข้าใจเรา
มามามากินกันมา
จักเราสิ
ตั้งใจฟัง
จานมาใส่อันนี้
อาจารย์มาใส่อันนี้
กินกันหลายคนเลยครับพี่น้องกันเยอะ
โอ้แซ่บแซ่บแต่ว่าสดคำใหญ่บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย
ฟ้าผ่าตายเว้ย
สดคำบักใหญ่นี่มันเฮ็ดให้
เอาไปเลย
ย้อนมีคนตายกลางท้องนา
มันสิแค้น
อยากตักไหม
อย่าไปหาตากคนตากนั่นเด้ยาม
เฮ็ดให้ไอทันที
ไม่ประตูรัว
กล้วยกล้วยของฝัด
ที่เป็นหยังทุกอย่างฮ้อนอันย้อนอีหยังอันให้เขาหูอยู่
บ่ได้พี่น้องเอ้ยมัน
ถามพระเจ้าเด้อ
ๆเอาแบบ
เชื่อคำผู้เฒ่าโบราณ
เอาแบบ
ยาอัน
มันเฮ็ดให้ท้องผูก
ยาอัน
เฮากินหลาย
อย่าลืมแนวผู้เฒ่าผู้พาเฮ็ดพระธรรมมันสิเป็นกรรมตกไปฮอดลูกเต้าเหล่ากอ
เป็นมวยปะ
มันก็กินแล้วกินแล้ว
พากันสร้างสรรค์อีหยังมื้อเนี่ย
สดลายกับบ่ไหวเว้ย
ปาร์ตี้
มันแค้น
เอา
เราได้ของแล้วบ่ล่ะพอเราให้มาแล้วบ่
ฮะ
ของดีเลย
แบ่งให้เพิ่นแล้วเฮาก็มากินกันต่อแล้วครับ
ดีเนาะดีดีดอกมันเป็นดอกหมาดอกดอกดุกนี่แหละ
โอ้เข้ากันดีนะครับ
เต้บ้านสันดานหมาจะเชื่อได้อผู้ใดบอกเลย
เอาไว้นะได้เลย
อัน
ไปแล้ว
เดี๋ยวนี้
ยอดมะนาว
เดี๋ยวจะมาสันดานหมาเนี่ย
ยอดใบอ่อนมะนาว
เจ้าศาสตร์สุดท้ายเพิ่นเพิ่น
กินกับตำกล้วย
เพิ่นเกิดปีจอเด้อ
อันนั้น
ปีจอสิบห้าค่
ใบมะละกอนะครับ ใบมะละกอก็กินกับตำกล้วยดีเลยครับมันสิบ่มีรสขมรสหยังเลยเด้อคันเฮามากินกับตำกล้วย
ำจำได้บ่เนี่ยเขาจะเอาส้นมือกันอยู่อันไอ้แข่งเรือหอคำฮะ
ข้าข้ากินอยู่คุณ
อืม
นะ
ผู้หนึงมาเอาผู้หนึงทากินอยู่คนแบบนี้
ถามบักใหญ่ๆนึงก็ได้
เข้ากันคักว่าติผู้หนึ่งหาผู้หนึ่งเว้า
ตอนปลาแดกใส่คักเนาะมันคือหมก
คือเมื่อวานอยู่แม่นบ่จำว่า
อย่าวอน้ำค่อยเด้อมื้อนี้วันพระ
ยายอ่อนใจ
มื้อนี้วันพระว่ะ
พระพระน้อยวันนี้นะแปดค่ำทำน้อย
จะขึ้น
ตู้คงไปกินเหล้าพี่ตาเพิ่นเพิ่นสิไปใส่ด้วย
พากันไป
พระหลานกูชอบพระอีลูกกูชอบ ไม่ได้ไปซ้ำคืนก่อน
ๆอืม
ชอบกินสเต็กอีกลูกทั้งสด
สอบเอาอาวุธเนาะเอาความรู้ประดับเพื่อสมัคร โอ้ยสดคำใหญ่โพด
ไอบ่
ขึ้นดังไออ่ากินตำบักกล้วยแล้วก็สิพากันตำบักม่วงได้พี่น้องไอ้เบิ่งเนี่ย
มันนี่ก็มาป้อย
อืม
อีนุก
ข้าวเศร้าวะมันแม่
ฮะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ